สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับก็มาอยู่กันในเกม Pokemon Unite นะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนครับ มาเล่นคิวคอนอโลล่านะครับเพิ่งได้ buff มาเนาะก็เป็นท่า Blizzard นะครับผมเดี๋ยว buff มันจะเป็นไงก็มาติดตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกด like ติดตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะฮะ ก็ skill นะครับที่ได้ buff มาก็เป็น skill ของ พายุหิมะนะครับ เดิมทีเนี่ย skill พายุหิมะเนี่ยตอนเราโจมตีมันจะไม่มีระเบิดต่อเนื่องนะครับอันนี้ patch ใหม่ครับมันจะระเบิดต่อเนื่องนะครับอย่าให้ดูนะฮะ ใช้คู่กับหิมะถล่มนะครับ เนาะ นี่ผมดูนะ หนึ่งเนี่ยเห็นปะระเบิดต่อเนื่องเห็นไหมครับ แล้วก็ท่านี้ซ้ำเข้าไปเลยเห็นไหม มันก็จะรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับท่าพายุหิมะนะฮะ เห็นปะ บุ้งเห็นไหมโหดมากนะครับ ใช้ควบคู่กันไปกับท่านี้เลยนะครับให้ดูอีกทีนึง เห็นไหมเนี่ยมันจะขยับตัวไม่ได้เนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ gameplay กันนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเลือกตัวเลยนะครับ นี่คอนครับ ก็ item ถือเนี่ยผมใช้เป็นแว่นครับ2อันเลยนะฮะเพิ่มพลังโจมตีนะครับแล้วก็บัดดี้เบลเลอร์นะครับ item ต่อสู้เป็น EJ Button นะครับส่วนสายจะเล่นเนี่ยเล่นเป็นหิมะถล่มนะครับกับอีกอันหนึ่งพายุหิมะที่ได้ buff มานะ อ่ะจัดไปเลยครับ โอเคขึ้นบนนะครับ ไปก่อนเลยครับสายลม นี่ครับ คิวคอนโอล่ามี stack น้ำแข็งด้วยแล้วก็มี passive skill เป็นหิมะตกด้วยนะ อ้าวมันแปลกรีเดนด้วย ไปครับสวยครับ ขอเบอร์รี่หน่อยโอ้ สวยครับ เฮ้ยมา เดี๋ยวเรามาดูท่าพายุหิมะกันนะครับ ว่ามันจะโหดแค่ไหน โอ้ยเบอร์รี่หล่นเพียบ โดนนี่ครับโดนนี่ครับ โดนนี่ครับโดนนี่ครับผมไปกับกรีเดนสบายอยู่แล้วครับ มาแล้วครับหิมะถล่มนะฮะ โดนครับ ดี ไปต่อครับ สวย เรียบร้อย ไปกันต่อนะฮะ ไปครับไปครับโดนโดน นี่ครับโดนครับโดนโดนเฮ้ยข้างหลังมา นี่ครับโดนเลยครับไปไหนไปไหน โอ้โห โดนนี่ครับโดนนี่ครับ โอ้เรามีตัวแทงดีอ่ะ มีตัวแทงดีก็สบายนะฮะ สวยครับ ไปมาทำไมไปไปไป ดีสวยครับเรียบร้อย ล้างหน่อยแล้วกัน ไปไหนกันหมดวะ โอเคครับเกือบ โดนครับอุ้ยมาไม่ได้มาไม่ได้ติด โอ้โหโดนครับโดนครับ damage ต่อเนื่อง โดนครับโดนครับ ไปไหน ไปไหนครับไปไหนครับ สวยครับโอ้โหโยนเบอร์รี่กันมันๆสวยครับไปไหนเกงคงะไปไหนครับเกงคงะ โดนนี่ครับเรียบร้อยโอ้โหสวยงาม โอ้โหเหมือนจะไปได้ดีนะครับเกมนี้โหดมากๆนะฮะ ดังเข้าไปดิโดนครับโดน มาเดี๋ยวก่อน เก็บของแป๊บอ๋อไม่มีอะไรให้เก็บเลยนะฮะ มาดิ อ่ะนี่ครับ โดนครับโดนครับสวยครับ damage ต่อเนื่องฮะ ไปเลย ดูก่อนดูก่อนไปครับ โอเคได้อยู่ มาครับมาครับ ดี โรตอม สวยครับ โดนนี่ครับ โดนนี่ครับไปไหนล่ะฮะโรตอมไปไหนครับ โรตอมไปไหนครับไปไหนครับโรตอมไปไหนครับไปไหนแล้วครับโรตอมไปไหนแล้วครับ โดนนี่ครับไปไหนแล้วครับ ไปไหนแล้วครับโรตอมไปไหนแล้วครับเรียบร้อยเลยครับจบไป เก็บโรตอมอย่างง่ายๆนะฮะ ไปชุดเลย โดนนี่ครับไปไหนละฮะไปไหนละฮะ โดนนี่ครับไปไหนละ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 ครับ ไปไหนละครับชุดกันดีครับรออะไรฮะ เรียบร้อยดีครับ สบายครับสบายสบายครับสบายสบาย เฮ้อสบายสบายเลย ตีครับสบายสบายครับ มาไม่ได้ครับมาไม่ได้มาไม่ได้ มาไม่ได้ครับมาไม่ได้มาไม่ได้ไม่ให้มา ไปไหนล่ะครับมาไม่ได้มันไม่ให้เขาไม่ให้มา เขาไม่ให้มา <laughs> ไปไหนล่ะครับไปไหนล่ะครับโอ้โหกีเดนแม่งโหดว่ะ สวยงามจริงเลย ไปไหนล่ะครับ ไปไหนไปไหนไปไหน เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้ว ดี โดนนี่ครับโดนนี่ครับได้เมต่อเนื่องครับโดนนี่ครับขอเบอร์รี่หน่อยเพื่อนขอเบอร์รี่หน่อยเพื่อน เบอร์รี่หน่อยเพื่อนขอเบอร์รี่หน่อยเพื่อน ขอเบอร์รี่หน่อยเพื่อนโดนนี่ครับรออะไรอ่ะโอ้โหแม่งตามค่าจริงว่ะกรีเดนโหดจริง โอ้โหกรีเดนแม่งโคตรโหดเลยอะเรียบร้อยป้อมแตกไปเถอะ ป้อมแตกไปเถอะ ป้อมแตกไปเถอะ ไปกระเด็นไปกระเด็นไป โดนนี่ครับโดนนี่ครับ โดนนี่ครับโดนนี่ครับตายคาป้อมตายคาป้อม เรียบร้อย โหดไปครับโหดไป เฮ้ยโดนแล้ว ไม่เป็นไรครับ เพิ่งตายเกมแรกนะฮะ โอเคเอาใหม่เอาใหม่ได้อยู่ มาผมเกิดโคตรช้าเลย โอเคเอาใหม่ อีก5 วินะครับ โอเค มา ขอคืนด้วยครับเอาใหม่เฮ้ยแม่งมาแล้ว เฮ้ยผมแม่งชุด40บ้าเอ้ย โดนนี่ครับไปไหนไปไหนไปไหน เอ้ย ไปไหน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  โอ้โหไม่ไหวจริงครับไม่มีกรีเดนนะครับ โอเคป้อมแตกไป2นะครับ แต่ damage พายุหิมะมันดีนะครับมันทำ damage ซ้อนได้ เจ๋งเลยนะฮะเฮ้ยโอ้โดนข้างบนแล้ว โหเรียบร้อย โดน ไอ้แกงก้านะครับ มา นี่ก็ได้ โดนครับไปไหนไม่ต้องออกมา ต้องออกมาไม่ต้องออกมาไม่ต้องออกมา เฮ้ยโอ้โหกีเดนโดนซะแล้วครับ โดนครับโดนโดนโดน โดนครับ ระวังหลังให้ดีเลยเนี่ย โอตอมเสร็จแล้ว ดี เออเอามาทำไมมาทำไม มาทำไมมาทำไม ไปเราไปลุยกันเถอะ โลตอมจะรอดไหมวะ โลตอมจะรอดไหมเนี่ย ไปดิไปไหนไปดิมา เฮ้ยโอ้โหสายมันสี่ตัวเลยบ้าเอ้ย เฮ้ยโอ้โหไม่มา3ตัว อ๋อช่วยด้วย ไปดิเอาดิไม่ให้มาเว้ยไม่ให้มาเว้ย เอาดิวงแตกอะบอกแค่นี้แหละเออวงแตกครับ วงแตกครับวงแตกครับเฮ้ยงานเข้าแล้วโดนแล้ว เฮ้ยโอ้ยโอ้โหโดนลุมครับ โอ้โหเคยังดีครับเมื่อกี้ เอาแล้วครับทันเดอร์เกิดแล้วครับ ให้ไวเลยให้โอ้โหกี่เดนกี่เดน <laughs> โคตรโหดเลย แม่งป่วนดีว่ะ มาทันเดอร์มาละ แต่แรงดีครับชอบมากเลย damage ต่อเนื่องเนี่ย เล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับไปดิ เฮ้ยมาแล้วไปดิ สวยครับลุมไปเลยลุมไปเลย ยังไงก็ได้ยังไงก็ได้ยังไงก็ได้ครับ สวยครับยังไงก็ได้ครับเสร็จเลยเสร็จเลยครับ ไปเลยครับ50คะแนนครับ50คะแนนยังไงก็โดนครับ ยังไงก็โดนครับป้อมนี้ครับเรียบร้อยครับ ยังไงก็โดนนะฮะ โดนครับยังไงก็โดนครับ โดนครับ โดนครับ ยังไงก็โดนครับยังไงก็โดนครับยังไงก็โดนนะฮะ ยังไงก็โดนนะครับเพราะว่ามันโหดมากครับ50คะแนน MVP ไปเลยรอบนี้โอ้โหดูครับโหดจริงๆครับ ไม่มีใครให้โหดกว่านี้แล้วไม่มีใครให้โหดกว่านี้แล้วครับ ไม่มีใครให้โหดกว่านี้แล้วครับไม่มีใครโหดกว่านี้แล้ว โหดเกินนะครับคิวคอนอโลล่าครับ โอ้โห buff damage ต่อเนื่องไม่โหดจริงว่ะ ไม่มีใครให้ตีแล้วฮะมาเปิดปะล่ะ เปิดปะล่ะมาดิ <laughs> ไปไหนแล้วครับไปไหนแล้วครับไปไหนแล้วครับ ไปไหนแล้วครับ
5, 4, 3,
ฮึบ
2, 1.
โอ้ไม่ทันนะฮะเสียดายอ่ะแต่ยังไงเราก็ชนะนะครับเกมนี้ โอ้โห ชนะครับ MVP ครับโอ้โห271คะแนน คนเดียวนะครับ คนเดียว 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 คนเดียวนะครับ damage 100,000 <laughs> โคตรโหดเลยโอเค ผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากกด like กด share นะฮะ กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นแรงใจกันครับแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ